เจ้าหน้าที่ชุดกู้ชีพกู้ภัย อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ ซ้อมแผนการเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหญิงที่หมดสติไม่มีชีพจร แขนซ้ายและแขนขวาหักผิดรูป ณ บริเวณแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกผาเสื่อ คาดว่าเป็นลมหมดสติและได้พลัดตกบันได เจ้าหน้าที่จึงทำการประเมินผู้ป่วย และได้ทำการ ซี พี อาร์ ทันที พร้อมร้องขอเครื่องใช้ เอ อี ดี ช่วยฟื้นคืนชีพ รวมทั้งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ด้วยการดามแขนและขา จึงนำส่งโรงพยาบาลต่อไป วัตถุประสงค์หรือผลที่ต้องการจากการทดสอบหรือการฝึกซ้อม หนึ่ง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยในอาคาร สถานที่ ทางหนีไฟ อุปกรณ์ สถานที่ตั้งอุปกรณ์รับเหตุฉุกเฉิน วิธีการแจ้งเหตุ สอง เพื่อเข้าใจในระบบการสื่อสารขณะเกิดเหตุ สาม คุ้นเคยกับบทบาทหน้าที่ของตนเอง การใช้เครื่องมือและการปฏิบัติตามขั้นตอน สี่ มีประสบการณ์เพื่อเกิดความเชื่อมั่น มีทักษะสามารถระงับเหตุได้เร็ว ห้า บุคลากรนอกในประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ หก มีการพิสูจน์ความถูกต้องในรายละเอียดของแผน เช่น เบอร์โทรศัพท์ ประสิทธิภาพของเครื่องช่วยหายใจ และชุดอุปกรณ์ดับเพลิง เป็นต้น